สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงวิธีการยกเลิกการเป็นสมาชิกครัวเรือนเกษตรกรนะคะทำง่ายๆเพียงแค่ 6 ขั้นตอนเท่านั้นค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆค่ะ สืบเนื่องจากมาตรการของรัฐนะคะที่ให้เงินสนับสนุนเงินเยียวยา เป็นจำนวนเงิน 5,000 บาทในโครงการเราไม่ทิ้งกันแล้ว หลายๆคนสงสัย เอ๊ะ ทำไมฉันไม่ได้ทำอาชีพเกษตรกร สถานะขึ้นเป็นเกษตรกรเฉยเลยนะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีชื่ออยู่ในทะเบียนเกษตรกรของครอบครัวของเราก็ได้ วันนี้จึงมีวิธีการที่จะมานำเสนอว่าเราจะยกเลิกสถานะเกษตรกรของเราอย่างไร เพื่อที่จะได้ไปยื่นอุทธรณ์ในวันจันทร์ที่ 20 เมษายนศกนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆจะต้องมีแอปพลิเคชันนะคะ Farmbook หรือสมุดทะเบียนเกษตรกรดิจิทัลนะคะ ซึ่งเราจะใช้แอปนี้ในการยกเลิกนะคะ คนที่สามารถยกเลิกได้เนี่ยจะต้องเป็นเจ้าของสมุดเขียวนะคะ สมุดเกษตรกรที่ทางกระทรวงเขาออกให้นะคะ ซึ่งจะต้องใช้รหัสนะคะมากรอกเข้าระบบนะคะ พอเราโหลดแอปพลิเคชันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เข้าแอปพลิเคชันนะคะ จากนั้นเราก็เอารหัสทะเบียนเกษตรกรใส่ลงไปทั้งชื่อผู้ใช้งานแล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบค่ะ แล้วรหัสเอามาจากตรงไหน เอามาจากสมุดทะเบียนเกษตรกรในหน้าแรกนะคะ จากที่ขีดเส้นใต้แล้วก็วงไว้นะคะ เพื่อนๆก็เอาตัวนี้มาเลยนะคะ พอเข้าในแอปพลิเคชันเราก็อ่านนโยบายความเป็นส่วนตัวนะคะ จากนั้นเราก็กดยอมรับค่ะ พอกดยอมรับเสร็จแล้วขั้นตอนถัดไปให้คลิกที่สำรวจสมาชิกนะคะ ตรวจสอบและปรับปรุงข้อมูลสมาชิกค่ะ จะเห็นว่าสมาชิกในบ้านเรามีกี่คนนะคะ สมมุติคนที่3เนี่ยเราเป็นเรานะคะ เราก็คลิกเข้าไปที่ชื่อเราเลยนะคะ แล้วก็ไปกดที่เครื่องหมายถังขยะสีแดงนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ หลังชื่อเรา จากนั้นพอกดถังขยะเสร็จแล้วก็ให้กดตกลงค่ะ แล้วก็กดตกลงซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเรานะคะได้ออกจากทะเบียนเกษตรกรของครัวเรือนเราแล้วค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็เอาไปยื่นอุทธรณ์ในวันที่ 20 ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะคะให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีข่าวสารอะไรนะคะ จะทยอยลงให้เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ